โอเล็กซานเดอร์ อูซิกเชื่อ ไทสัน ฟิวรี่ยังไม่แขวนนวม โดยล่าสุดนั้น โอเล็กซานเดอร์ อูซิก แชมป์โลก สาม สถาบันหลักของรุ่นเฮฟวีเวท ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ผมมั่นใจเลยว่า ไทสัน ฟิวรี่ยังไม่แขวนนวม และผมก็มั่นใจด้วยว่า เขาอยากจะชกกับผม ผมเองก็อยากจะชกกับเขาด้วยเหมือนกัน ถ้าไม่ได้ชกกับไทสัน ฟิวรี่ งั้นผมขออยู่เฉยๆต่อไปดีกว่า โอเล็กซานเดอร์ อูซิกกล่าว หลังจากนั้นทางไทสัน ฟิวรี่ก็ได้ออกมาโพสต์ลงสื่อโซเชียลทันทีเลยว่า ผมยังไม่แขวนนวมไปไหน ก่อนที่จะพูดจาวิพากษ์วิจารณ์ ผมว่าไฟท์รีแมตช์ของอูซิกกับโจชัว ช่างเป็นไฟท์ที่เลวร้ายเหลือเกิน หลังจากที่ผมดูไฟท์นี้จบ บอกเลยว่าไม่ได้เรื่องกันทั้งคู่ ผมว่าเป็นหนึ่งในไฟท์ชิงแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่ผมเคยดูก็ว่าได้ ผมว่าผมสามารถจัดการทั้งสองคนนี้ได้ในคืนเดียวเลยนะ ผมไม่ได้คุย เตรียมเซ็นเช็ครอได้เลย เพราะว่าราชายิปซีจะยังไม่ไปไหนทั้งนั้น จะอยู่แบบนี้แหละ อยู่ไปตลอดกาล ไทสัน ฟิวรี่ แชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นเฮฟวีเวทกล่าวนั่นเอง